เรามีเสียงเรียกร้องจากผู้ประกอบการพวกผับบาร์หรือว่าร้านที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะว่า ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยพวกเขาก็บาดเจ็บกันเยอะเพราะฉะนั้นพอเปิดจากโควิดมาได้แล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาบ้านเรามากขึ้นเนี่ย เขาก็เรียกร้องว่าขอให้เราเปิดผับถึงตี 4ได้ไหมนะคะก็จนกระทั่งก็มีการอนุญาตในช่วงปลายปีที่ผ่านมาใช่ไหมว่าสามารถที่จะเปิดผับถึงตี 4ได้ใน5จังหวัดนำร่องอะไรก็ว่ากันไปเพราะเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวกันเยอะใช้ชีวิตกลางคืนกันเยอะก็อนุโลมให้เพราะว่าก็มองว่าจะเข้ามาได้จะได้มาช่วยกับเรื่องของในเชิงเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของยอดขายกับพวกร้านรวงต่างๆเหล่านั้นท่ามกลางความกังวลกับเรื่องของอุบัติเหตุจากเมาแล้วขับเหยื่อเมาแล้วขับเนี่ยจำได้เลยตอนนั้นก็มีคนออกมาคัดค้านกันเยอะมากว่าคิดดีแล้วหรอคิดดีจริงๆใช่ไหมกับมาตรการในการที่จะขยายเวลาในการ ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้มากขึ้นเนี่ยนะคะ แต่สุดท้ายมันก็ผ่านมาได้แต่ทีนี้ อันนี้เป็นเมืองไทยไปดูที่กรุงปรากค่ะที่กรุงปรากเขาก็ ที่สาธารณรัฐเช็กนะคะเอาที่นั่นเนี่ยถือว่าการดื่มเบียร์เป็นเรื่องธรรมดาของเขาแล้วเบียร์บ้านเขาก็ถูกมากเลยนะคือบางคนเนี่ยดื่มเบียร์แทนน้ำเปล่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าราคาเบียร์มันถูกกว่าเยอะมากแล้วมันก็มีลักษณะของการท่องเที่ยวในการที่จะพานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ย ไปทัวร์ดื่มอะค่ะทัวร์ดื่มก็คือไปทัวร์เพื่อที่จะไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเบียร์ตามผับตามอะไรต่างๆแบบนี้เขาจะมีทัวร์แบบนั้นแต่ว่าตอนนี้นะล่าสุดกรุงปรากเนี่ยเขามองเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับการดื่มของนักท่องเที่ยวเหล่านี้ว่ามันสร้างผลกระทบยังไงและรวมถึงมันสร้างผลกระทบกับภาพลักษณ์ ของเมืองด้วยอ่ะเมืองปรากเองก็ไม่เคยไปหรอกนะแต่ว่าเป็นเมืองที่แบบ เป็นเมืองในฝันเมืองนึงเหมือนกันว่าเป็นเมืองที่แบบสุดแสนจะโรแมนติกนะคะเมืองสวยคนไปก็ไปเที่ยวชมบรรยากาศของบ้านเมืองเขาไปดูสถาปัตยกรรมไปดูอาคารบ้านเรือนดูความเก่าแก่ของเขาไปดูวัฒนธรรมอ่ะ เขาเลยมองว่าเขาต้องการนักท่องเที่ยวแบบนี้ เขาไม่ได้ต้องการจะเห็นภาพของนักท่องเที่ยวเมาไม้ดื่มเบียร์จนเมาแล้วก็เดินสะปัดสะเป๋ เมาเหมือนกับ หลายที่ที่เขาหรือว่าภาพก่อนหน้าที่เขาเจอเขาไม่ต้องการจะเห็นภาพลักษณ์แบบนั้นของเมืองเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยล่าสุดนะคะก็มีรายงานข่าวบอกว่าทางรองนายกเทศมนตรีกรุงปรากนะคะได้มีการแถลงต่อสื่อมวลชนแล้วนะคะ ว่าปกติที่จะมีการจัดโปรแกรมทัวร์ท่องราตรีของบริษัทท่องเที่ยวต่างๆที่แล้วก็บริษัทเหล่านี้ เขาก็จะมีจุดขายด้วยการพานักท่องเที่ยวไปตระเวนดื่มตามผับบาร์ในเมืองของเมืองปราก หลังจากนี้จะไม่ได้รับอนุญาตให้จัดอีกต่อไปค่ะเพราะว่ากรุงปรากนั้นเขามีจุดยืนที่มั่นคงแน่วแน่มากว่าเขาต้องการมุ่งเน้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมากขึ้น ฝ่ายบริหารของเมืองต้องการจะกำหนดเป้าหมายนักท่องเที่ยว เขาต้องการในนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยไม่ได้มาเพื่อเหล้าเบียร์ แต่เขาต้องการนักท่องเที่ยวที่มาเพื่อที่จะได้เป็นคนที่มีความหลงใหลในศิลปะ หลงใหลในวัฒนธรรม แล้วก็เป็นกลุ่มคนที่แบบอีกระดับหนึ่งอ่ะไม่ใช่มาเพื่อมาเมาอ่ะเขาต้องการจะรักษาภาพลักษณ์ของเมืองเขาเป็นแบบนี้ มากกว่านักท่องเที่ยวที่มาอยู่แค่ระยะสั้นๆ แล้วก็ดื่มกินแบบหัวราน้ำฟังแล้วเป็นไงเหมือนโดนตบหน้าไหม <laughs> นะ มันแบบ คือจุดยืนก็ชัดเจนมากว่าเขาต้องการนักท่องเที่ยวคุณภาพ ไม่ได้ต้องการที่จะได้เงิน จากการเมาไม้ของนักท่องเที่ยวแค่ระยะเวลาสั้นๆแต่ต้องการคนที่ดื่มด่ำไม่ใช่มาดื่มอย่างเดียวแต่ดื่มด่ำกับศิลปะวัฒนธรรมและเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมของเมืองเขา สาธารณรัฐเช็กเนี่ยเป็นผู้นำระดับโลกด้านการดื่มเบียร์นะคะมีสัดส่วนการดื่มเบียร์เฉลี่ยต่อคนนะ128 ลิตรต่อคนต่อปี หนักหน่วงนะคะร้านอาหารของเช็กที่เช็กบางแห่งขายเบียร์ถูกกว่าน้ำดื่มด้วยผับบาร์หลายแห่งในพื้นที่ย่านเมืองเก่าของกรุงปรากซึ่งเป็นแหล่งมรดกโลกขององค์การยูเนสโกก็มีเบียร์ท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อขายกันในราคาเรียกว่าต่ำกว่า3ยูโรต่อครึ่งลิตร นะคะคุณก็ลองคำนวณดูก็แล้วคือเรียกว่ามันถูกมากว่างั้นเถอะนะคะทีนี้ทาง พอมีคำสั่งแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย คำถามเกิดขึ้นทันทีว่าอุ้ยแล้วผู้ประกอบการพวกร้านอาหารภัตตาคารต่างๆก็จะรู้สึกว่าเขาเสียผลประโยชน์หรือเปล่าคุณลองฟังดูนะน่าสนใจนะ นายกสมาคมโรงแรมและร้านอาหารในกรุงเช็กนะคะ เขาบอกว่าเขาเห็นด้วยฮะเขาเห็นด้วยกับการตัดสินใจใช้มาตรการนี้ของเจ้าหน้าที่เมืองในมุมมองของเขาเนี่ยการห้ามขายเบียร์ไม่ได้ทำให้เกิดผลเสียเพราะท้ายที่สุดแล้วมาตรการนี้ ไม่ได้ห้ามการเที่ยวผับนี่ มาตรการนี้เขาแค่ห้ามกับเรื่องของการ ขายเบียร์ในช่วงเวลาที่กำหนดก็คือ 4 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าเนี่ยเขาจะไม่ขายนะคะแต่ช่วงเวลาอื่นเนี่ยขายได้เพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่แบบ ค่ำมืดตี 4 ทุ่มถึง 6 โมงเนี่ยเขาไม่อยากให้มีการขายกันแล้วเขาก็บอกว่านั่นแปลว่าอะไรแปลว่าก็แค่ไม่ขายในช่วงเวลาหนึ่งแต่ว่าการเที่ยวผับยังคงเที่ยวได้นะคะและเขาพูดกับสำนักข่าว AFP เลยว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยทัวร์ดื่มของนักท่องเที่ยวขี้เมาก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเห็นน่ะ เนี่ยคือทุกอย่างมันเป็นในทิศทางเดียวกันหมดเลยฝ่ายบริหารของเมืองก็บอกเขาไม่อยากเห็นนักท่องเที่ยวขี้เมาเดินในเมืองที่แบบสวยงามผู้ประกอบการก็บอกว่าเราก็ไม่อยากเห็นนักท่องเที่ยวขี้เมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงไม่มีปัญหาค่ะในการกำหนดนโยบายตรงนี้ของฝ่ายบริหารเมืองของทางกรุงปรากเนี่ยนะคะเพราะว่าทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันตลอดหลายปีที่ผ่านมากรุงปรากเมืองหลวง มีประชากรประมาณ 1,300,000 คนนะคะ แล้วก็กลายเป็นแบบเรียกว่าอะไร Dream Destination ของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเมืองที่มีความโรแมนติกเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็อย่างไรก็ตามเนี่ยกับทัวร์ดื่มแบบนี้ก็ทำให้คนที่เป็นคนที่อยู่อาศัยในเมืองแห่งนี้ที่เป็นคนท้องถิ่นน่ะ ต้องทนกับพฤติกรรมแย่ๆของนักท่องเที่ยวสายดื่มมานานมากแล้ว แล้วก็ ร้องเรียนไปยัง ฝ่ายบริหารเมืองนับครั้งไม่ถ้วน แต่มาจนถึงตอนนี้แหละ จนกระทั่ง เขาได้รับการลง รองนายกคนนี้นะคะ ได้มาประกาศนโยบายนี้อย่างชัดเจนคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นข่าวดีละของคนในพื้นที่ด้วย แล้วก็เป็นข่าวดีของการกำหนดจุดยืนที่ชัดเจนของกรุงปรากด้วย ฟังแล้วน่าชื่นชมนะคะ ฟังแล้วน่าชื่นชมที่ดูเหมือนว่าแนวทางจุดยืนที่เขาชัดเจนมากๆว่าเขาไม่ได้มุ่งเน้นกับเรื่องของ เงินเป็นหลัก นะคะ คือเราอาจจะมองว่า ส่วนหนึ่งที่เรากำหนดมาตรการแบบนี้เพราะเราอยากให้ผู้ประกอบการได้เงินมากขึ้น คือเอาเรื่องเงินเป็นตัวตั้งนะคะ ท่ามกลางความกังวลอะไรต่างๆ นานามากมาย แต่ว่าอันนี้เขาชัดเจนว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่จุดนั้น นี่เรียกว่าอาจจะเป็นความกล้าหาญอย่างหนึ่งก็ได้เหมือนกันกับการตัดสินใจแบบนี้